สวัสดีจ้า กินเนื้อย่างกันเด้อมื้อนี้เลี้ยงแม่น้องฟางได้ฉลองแม่น้องฟางมามื้อนี้ <laughs> น้องฟางดีใจกันยิ้มบ่หุบเลยเอาห้องเฮ็ดกินเลย
สวัสดีจ้า มาจ้ากินเนื้อย่างกันจ้าหมูกระทะ
เดี๋ยวเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ผักกันเอาผักลงอย่างนี้ด้วยนะแป๊ว
จ้า โอ้ จริงเลยบอกไว้เลยจ้าแมวฟังว่าในสิเลี้ยงเนื้อย่างจ้ากิน
ตามนั่นเลยสิ
จ้าเฮ็ดตามนั้นเลยเพิ่งไปซื้อมาเลยจ้านี่
ไก่อยู่นั่นเลยเนาะ
ต้องเลยลงทุนไปซื้อมาสามไส้เลยจ้านี่ เพราะว่า ในบ้านมันบ่ขายจ้ะช่วงนี้ขายยามแลง ค่ำๆคือเป็นแต่ฟ้าให้เลยเปล่า
ค่อยๆเฮ็ดเลย
พอก่อนก็ได้
มันตัวกันลูก
อย่ามาทางเขาหน่อยบ่มีอีกนะ
เนาะมันจะไก่คนไงวะ
อย่ามาจังหน่อยเริ่มจิ้มมาเนี่ย จ้า
เออ
จัดเรียงจักหน่อย
ฟางบ่เป็นหยังของฟางเขาขีบให้เลย
นี่จ้า
แต่เฮาหาเฮ็ดไป
มันนี่ใส่หม้อกระทะเลย
<laughs> กินซะก่อน
เอาแม่ว่าผักใส่มีแม่พวกเส้นพวกนี้
แม่บ่ทันเลยมันเคียงกัน <laughs> นะไปเอาอยู่ใส่เพิ่นอยู่ใกล้ผัก เพิ่นเอาเนื้อใส่กัน
แม่ไปพ่อก่อนจะหมูเอาพวกผัก แม่อีว่ามาเลยจ้านี่กะ
เออยืนเลย <laughs> บริการเองเลยอะ แม่สินั่งเบิ่ง น้องฟางนั่งแต่กินเฉยๆเลยน้องฟาง
เป็นเมนูที่ผู้ใดก็กินได้จ้ะนี่ อุ๊บ
อุ้ย
พอแล้วพอแล้วยาหมูลวกค่ะ จ้ะเอาไฟสงสัยมันห่อนโพดจ้ะดับอีกละ
มันตัดไฟสิ
แมน
ตู้บีเนี่ย เออโอ้
จ้ะอาจสิทุรักทุเลเล็กน้อยจากการกินมื้อนี้
<laughs>
แต่ว่าในก็พยายามตั้งกล้องมันเห็นทุกคนจ้ะเอาคือใส่หลายให้ยายเปล่า ช่วย โอ้ยมันหลายโพดแล้ว เฮ้ย
มันมีหม่องช่องหันใจสิ
มาจ้ากินกันจ้ามื้อนี้
ฟางฝากไว้นะ
โดนๆกินจ้าเนี่ยย่างจ้าเมื่อพยายามเฮ็ดคลิปแนวอีสานอีสานอยู่แต่ว่านี่ กินได้ซื่อมันก็ จั่งใดว่ามีแม่เนาะอยากถ่ายคลิปนำจ้าก็อยากลงคลิปทุกมื้อให้ทุกคนได้เบิ่งจ้าว่าคนติดตามก็รอเบิ่งอยู่
เอา เอาน้องฟางเอาไว้ทั้งข้างเลยลูก เคียงเอาไว้พูนตั้งไว้พูนเออ มันสิยังเป็นจังซี่ล่ะที่นี่
จ้าต่อไปก็รอจ้าบัดที่นี้รอให้สุก ปึ๊บ พอแล้วยายแป๋วนั่งเลย
เอามันไฟมันห่อนบ่รู้มันซื่อๆ
มันตัด
เห็นได้รอ
มันตัดมันตัด
ให้มันเย็นมันห่อนเองบ่
แมนกำลังฮ้อนจ้ะ
อ๋อ ตั้งนั่งรอเป็นน้ำถึงบรรยากาศได้เป็นครึมๆเป็นเหมือนคือฝนจะตกนี่
เย้
ได้บรรยากาศได้แต่บ่ทันตก
ถามมาขอคำถามเก่าจ้ะก็คือหมู่บ้านยังได้ถามว่าไผงามกว่ากันจ้ะว่านี่
ติดตามน้องฟางไหม
วางตรงไหนก็ไม่อิดจ้ะวางมือไผงามสุดวางมือนี่
ฟางผู้ใดงามสีดูใส่สีดีดี
สีดีนี่จ้ะ
น้องฟางขี้โกง
นี่ โอ้
เบิ่งไม้กันดูเบิ่งดูผู้บ้านคือผู้ดีงาม
มาซื้อลูกชิ้นเลี้ยงอยู่หรอก
เบิ่งไม้เบิ่งไม้เบิ่งเบิ่งค่ะผู้ใดงามสีไม้ดู
ถ้าเห็นแม่นี่คือว่าแม่งามตลอดเลยจ้ะน้องฟาง
น้องฟางลำเอียงแท้พุ่นน่ะอ่ะของเจ้านะ
โอ้ไฟขึ้นอยู่แม่เพิ่งมา
เดี๋ยวเด้อ
ขอไฟอย่างหนึ่งจ้ะไฟอ่อนๆจ้ะ
ใจเย็นๆคุยกันไปกิน น้องฟางนั่งถ่ากินเลยเดี๋ยวให้แม่คีบไปให้เลย
มื้อนี้ใจเย็นๆก็บรรยากาศจ้ะเขาก็ดียังก็แม่มื้อนี้ แม่เพิ่นว่าแล้วเราเสียง11โมงแม่
โอ้อันลุงกินตะเวน <laughs> มันอ้อมเลยเนาะบ่แม่นกินดอก
ปกติลูกมันสิไปจังซี่มาจ้ะนี่หายปึ๊บ
เนาะสิโค้งเออ
อันนี้มันอ้อมมันสิจ้ะออกตะเวน
อ้อมตะเวนเลยน้องเนยบ่ทายไว้
ลูกเนยถ่ายไว้จ้ะเนยบ่เห็นในแชทเนยตัดคลิปออกตรงรู้จ้ะ
แม่ท่วงอยู่มีผู้ใดเบิ่งอ้ายก็เซย
ก็เลยบ่ได้เบิ่งเลย เอาไฟคือเป็นจังซี่เนาะเนาะ
จากมันยาฮ้อนล่ะเด้
มันยานลูกแห้งอะเนาะใส่เฮาอย่าจ้าบ่มีมันได้ตัดเอาเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ก็บ่คือทาน
ควนกำลังขึ้นจ้ะ
เอออู้ยแต่น้องฟังว่า
โอ้
แล้วจั่งได้นั่งกินนำกันโดนๆ
มื้อนี้คุยกันนั้น โดนๆจ้ะขึ้นฮอด เห็นแบบมันบ่ได้เห็นหน้าเนาะสิโควิดเนาะที่ได้เห็นกันทางโทรศัพท์ทางจอจ้ะ
ซิมจิ้มกันนะ อืม ก็คือบ่ซ้อนเนาะ
ทุกคนวางนี่ก็เนี่ยก็มีแม่น่ารักขึ้นแม่ก็ขอบคุณหลายๆจ้ะพยายามลดน้ำหนัก ในการกินหมูกระทะ
<laughs> นี่สิจอยหลายเนาะ
สูตรลดน้ำหนักโอ้ยไม่อะพี่กับอีแม่เริ่มฮ้อน
อย่าพึ่งน้องฟังอย่าพึ่งลูก
จอยพร้อมกันจ้ะ โอ้
อ้วนน่ะดีพี่ละงามอีแม่เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นบ่จอยวะ
เอาแดดมาแล้ว
เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ลมเดี๋ยวก็บดเดี๋ยวคือฝนสิตกนี่
เนี่ยแป๋วขึ้นนั่งเป็นนั่น นี่ก็รักแต่ก็โอ้โหยังแน่
<laughs> อย่าเว้าหยังก็เว้าโลดเด้อ เบิ่งได้ กำลังอาย
เมนูนี้บ่ได้เบิ่งหยังยากจ้ะมานั่งคุยกันง่ายๆสบายๆจ้ะ อันนี้ยังไม่ถามว่าจ้ะว่ามีคลิปหยังให้น้องเนยเฮ็ดหรือว่าแนะนำทักอัน
อู้น้องฟังกินก่อนหมู่เถอะบ่
คอมเมนต์มาได้เลยจ้าน้องเนยเบิ่งทุกคอมเมนต์จ้ะ แต่ว่าคอมเมนต์ใดน้องเนยบ่ตอบแสดงว่าอีแม่เพิ่นสิมาบอกน้องเนยเองจ้ะแม่ก็สิไปเบิ่งแล้วก็ตอบทีหลังจ้ะ
ใส่นิดหน่อยแล้วลูกมันสิท้องบ่ดีเด็กน้อย
อุ้ย
น่าน้องฟางกินโซดู
ฮ้อนเด้เฮ็ดแล้ว
ฮ้อนอยู่เด้อลูก
พริกเลยมี แต่ว่าเน้นช่วงนี้ยิ่ง
มันนั่นบ่ถนัดมันเที่ยง
หมูบ่ดีแม่แบบเขาเอิ้นเลยว่าหมูเป็นโรค
ให้มันสุกๆมันไข้แน่แล้วล่ะจ้าช่วงนี้
ช่วงนี้ก็ต้องสุกจ้ะบ่สุกบ่ได้
ชาแน่แล้วล่ะ
ทานได้แล้วแม่
แม่น
อุ้ยแต่คือข้าวแท้สุกแล้วบ่นั่นน่ะ
สุกแล้วสุกแล้วล่ะปลาหมึก
จ้ะ มากินกันเลยเมนูง่ายๆจ้ะ
ง่ายแต่แซ่บๆ
ใส่กินได้จ้ะเมนูนี้ สั่งก็ได้จ้ะ โควิดแต่ว่าจะไปนั่งกินร้านอย่างนี้ไปซื้อมา ซื้อห่อกลับบ้านว่าซั่น ถูกใจน้องเนยพอดีกินอยู่บ้าน ส่วนมากมากินอยู่เรือนจ้ะเพราะว่าได้กินนำน้องฟางแม่อิดจั่งซี้จ้ะว่ากินอยู่พู้นมันบ่คือกันเนาะแม่เนาะ รู้สึกว่าอยู่เรือนเจ้าของสำบายกว่าจ้ะ กินแบบสไตล์เจ้าของเลย โอ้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  ให้ไปอะไรซิกอะไรซุกกินเลยเด้อจ้ะ
ตามสบายเลยบัดนี้
ตอนแรกคือแม่เพิ่นว่ามันสิโดนบ่ล่ะลูกว่าซั่นเฮ็ดคลิปกินซื่อๆว่าซั่นในว่าโดนคือเก่าจ้ะเราคุยกันทักทายกินก็
บ่ได้เฮ็ดเนาะ
มันบ่ได้สุกง่ายปานนั้นเด้ สิ่งในรอคอยจ้ะ
ฟังบ่สนใจไผเลยบัดนี้บ่สนใจแม่เลยบัดนี้
ปลาหมึกสุกแล้ว ซื้อเต็มที่จ้ะมื้อนี้ จากปลาหมึกก่อนเลยอย่างแรก
แม่มีโครงการเฮ็ดปลาแห้งอีหลีล่ะจ้าบาดที่นี่แต่ว่าช่วงเดือนสิงหานี่ สิงหากันยา มันสิเป็นฝนรินเนาะ ต้องทำแบบรุ่น ย้ายเข้ามาได้ย่อเข้ามาได้
แม่เพิ่นกำลังสิประดิษฐ์เองจ้ะ
กำลังสิเสียหญ้าหน้าบ้านรกคัก มันเป็นดง
แต่ว่าแก้วบองนี่ขายตลอดจ้ะบ่มีผลกระทบหยังเลยแก้วบองใครอยากอะทักมาเลยจ้ะในก็สิ อยู่หม้องคำอธิบายจ้ะในก็สิเอาชื่อเฟซลงไว้ให้แล้วก็เบอร์โทรหรือว่าเบอร์โทรในเข้าทาง LINE ได้จ้ะสามารถพิมพ์เบอร์โทรกับเข้า LINE ได้เลย
จ้า ขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้าเด้อ
จ้ะ ขอบคุณหลายๆเริ่มใหญ่แล้วรู้สึกว่าเนยเว้าคล่องขึ้นจ้ะ
เพิ่นสิสั่งปลาแห้ง แล้วก็สั่งแจ่วบองจ้า
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บความปรับตัวเนาะ
แม่น
ยิ่งใหญ่แล้วความประสบการณ์มันสิมี
สุกคักๆก่อน บ่มั่นใจ
ได้ซุกให้เลยจ้ะ ค่ะ
บ่ได้กินง่ายเด้อนี่ แม่น้องฟางบ่มาบ่ได้กินเด้อนี่
อือฮึ
ไม่ได้มีบ่อยๆเด้อเนาะฟางเนาะ
จ้ะ ตอนแรกว่าสิป่นปลาจ้ะ เฮ็ดบ่มีแม่
แม่น
นะ
ก็สิป่นอยู่แต่ว่าหั้นสิบ่ได้เฮ็ด เออกินผักแนวมันสุก
มื้อนี้กินแต่เช้าจักหน่อยจ้ะเพราะว่าช่วงบ่ายมีเรียนจ้ะมื้อนี้
น้องฟางมักแท้เด้อเส้นเอาเส้นให้น้องฟางนำแหน่เด้อ เดี๋ยวลูกจะเดมาสิถูกน้ำร้อนลวก น่าน
เริ่มแล้วแม่ เริ่มฮ้อนเริ่มหยังละ
โอ้แม่ก็สิกินเป็นประเดิมเลยล่ะตอนนี้
แนวเนยมักจ้ะหมึกกรอบ สุโขนาย
แม่น
ไป
สุกๆนี่ขอลองเขาก่อน
มันเป็นแบบอ้วนสุกแล้วบ่
โอ้
จ้าสุกแล้ว เบิ่งพร้อมเด้อล่ะประมาณหยิบโหลดเด้
ร้อนแท้เดะนี่
นี่จ้ะ มันหมู บ่มีช้อนตักโอเคช้อนไปช้อนมัน
อืม
นี่จ้ะ
แซ่บ
ได้ยินแต่เพลงอยากกินหมูกระทะว่าซั่น โอ้ น้ำจิ้มไม่เจ้าแซ่บตรงไหนเนาะ
อืม
แซ่บอีหลีจ้ะน้ำจิ้ม อืม บ่หวานจ้ะส้มๆจักหน่อย
กินแล้วหยุดบ่ได้เด้บัดทีนี้
ปกติเรากินจั่งซี้เราต้องมีน้ำโค้กน้ำส้มเนาะ
จ้ะกินเฮาน้ำเปล่าเลยแหละ
แล้วเราความอ้วนจ้ะกินน้ำเปล่าไว้ก่อน เอา
ฟังกินยัง
ไปฮ้อน ลวกคอน้องเนยจ้ะ ไปขึ้นมาแฮนทางใจไปที่นี่
ไอ้ทักว่าขี้คร้านมานั่งกินน้ำเดี๋ยวเฮ็ดไว้ให้จักจานหนึ่งเนาะ แต่มีจานเปล่าแต่ว่าสุดท้ายยังเฮ็ดก็ได้เนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวสุดท้าย ว่าไอ้ทักก็บ่ได้กินน้ำหมู่ดอกว่า
โอ้
เฮ้ยบ่ต้องเอาไปเฮ็ดมั่วเอาไปเฮ็ดเป็นไฟมาลูกกินเอาสิ
อ๋อ
เออ
แล้วว่ามันหม้องว่างเลยเติม
บ่เคลียร์ไปเลย
กินได้ไหมแม่
อืม
กินเลยนี่
เลย เอาที่สบายใจเลยบัดนี้
โอ้นี่จ้ะ
สุกบ่เนาะตอนนี้
ยั่วๆ คลิปนี้ก็สิลงช่วงค่ำๆจ้ะพอดีแม่เย็นแม่
ค่ะ
ใครอยากไปซื้อเลยจ้ะยามมื้อแลงน่าสิเปิดแล้วเนาะ นี่ก็มีแม่เราไปทันเวลาเขาจะเปิด10:30แม่แม่เราไปแล้วล่ะสิเที่ยง ในบ้านนี่บ่เปิดเลย เปิดช่วงทุ่ม2 ทุ่ม
เดี๋ยวเด้อแม่เอาเส้นก่อนนะพี่
เป่าก่อนเป่าก่อน
เอาผักใส่เลยเฮาบัดนี้
มันไปเอาผักกันนะจ้ะ
รีบผักใส่นั่นนะไปเอาผู้เจ้าอยู่ใกล้ผัก เดี๋ยวเคียงให้
อู้
เอาออก น้ำเกลือนี่ก็น้ำซุปเฮาสิน้อยลงแล้ว
น้ำซุปหน่อยก็มีวิธีจ้ะ น้ำเปล่ากับ
เดี๋ยวมาเพิ่มอีก
รสดี อู้ลิ้นชาเลยเมื่อกี้
ผงมันเหี่ยมันเลยอันน้ำเหลือน้ำหน่อยเนาะ เพิ่มน้ำแล้วเดี๋ยวนี้
จ้ะ มันย่างไปซื้อย่างเลยว่าซื้อตะปูมาเฮ็ดอัน แม่เขามีแม่หาหม้องย่างไปเฮ็ดปลาจ้ะ
น้ำตาป่าจ้ะ
มันก็เลยแพงพอดีเลย อืม ใส่หมูเพิ่มมาแล้วนี่ จ้ะหมูสามชั้นแนวแซ่บ โอ้ ช่วงนี้ต้องหมูสุกๆเด้อจ้าต้องสุกอีหลีป้าดหันมาเบิ่งผักบัดนี้ <laughs> คือมาหลายแท้อ่ะ
ตลาดนัดผักสิ
จังซี่ล่ะ เป็นสุกไว้จ้ะไปกินพร้อมกันไว้ฮอด กินกันเลยบัดนี้ นี่บ้างแซ่บบ่ผักอ่ะ อ่า
ฟางได้กินหมูบ่ล่ะ
กินอยู่
<laughs> ได้กินอยู่
มื้อนี้กินเองนะจ๊ะปกติเห็นแต่หมู่กินยั่ว อ๋อเอาน้ำด้วยแบบนึง
เอาไม่น้องแล้วแม่ด้วยลูก
จ้ะ แม่ฟังไหมแม่ ไป มากินกันต่อเลยจ้าบัดที่นี่ น่าแซ่บๆว่ะ โอ้ ช่วงนี้ก็สิเป็นพวกแนวประมาณนี้ไปก่อนจ้าว่าในคิดเมนูบ่ค่อยออกจ้า เนยก็อยากให้คนคอมเมนต์แฮงแฮงจ้าคอมเมนต์บอกเนยเฮ็ดในว่าน้องเนยได้เนยก็สิเฮ็ดจ้า
เม่นมาแล้วเฮ็ดบ่ได้ก็อย่าว่ากันเด้อจ้า
พยายามจ้าพยายามเฮ็ดให้ได้
จะเบิ่งอีกทีหนึ่ง ก็หามาได้ก็จะหา
จ้า โอ้ อยู่กระทะบ่แม่
แม่น
เมื่อกี้ยังไม่ไปเบิ่ง13นาทีกว่าแล้วจ้ะ
บ่
อืม ให้สิ แม่เพิ่นสิว่าฮอด10นาทีบ่ว่าซั่นเพิ่นว่า ฮอดอยู่แล้ว
จาก 14 15นาทีพอดีนะจ้ะพอดีงามๆพอดีบ่แซง
เบิ่งกันยาวๆจ้ะช่วงนี้ยังช่วงหยุดๆอยู่ว่างๆก็แวะมาเบิ่งน้องเนยจ้ะแวะมาทักทายได้ คันไผอยู่ใกล้ก็มาเล่นนำได้จ้ะบ้านของน้องเนยสิเฮ็ดแนวกินสู่กิน จะเป็นพวกในอีสานบ้านๆจ้ะ
แกงหน่อไม้จ้า
แม่นว่าเงี้ยนะไม่ได้มาใหม่ ทั้งช่วงนี้โควิดก็รักษาสุขภาพเจ้าของนะจ้ะช่วงนี้ พยายามใส่แมสจ้ะต่อจากเฮียน น้องเนยไปซื้อแมสไว้ใส่จ้ะ
หนูก็บ่ชัดพยายามใส่แม่บัดนี้
ใส่แมสจ้ะแมสแมส
<laughs> บ่
ทั้งช่วงนี้โควิดมันแฮงคักจ้ะ แต่ว่าบ้านปกติแม่ เฮาอยู่แบบมันเป็นบ้านนอกเนาะ แม่นบ่ล่ะ
เอา
ขนาดโรงเรียนบ่ได้เปิดแม่ เดี๋ยวมันฮอดบ้านเฮาแล้วเด้ โควิดมันหนักคักเลย
สมัครได้บ่เนี่ย โอ้ย
ตอนนี้โรงเรียนน้องเนยยังบ่มีกำหนดเปิดจ้ะ เลื่อนเรื่อยๆ มา มีแบบอย่างเพิ่มมันนี่
จ้ะ
แม่กินอย่างเดียวมันเคี่ยงแม่บ่ ระยับบ่ ยับบ่ ระยับแม่บ่
ย้ำก็บ่เห็นกล่องนะลูก
เดี๋ยวแป๊บนึงจะเติมน้ำ เราคุยกันโดนๆ หนึ่ง
หม้อน้อยๆ แน่นในลูกบ่จักเทื่อ เดี๋ยวเด้อ คีบนี่ออกก่อน ตอน
เติมจ้า เติมมื้อนี้ น้ำซุปแบบง่ายๆ สไตล์น้องเนย บ่เข้มข้นก็แม่
บ่เข้มดอก
อึ๊บ
ฮ้อนอยู่นี่
ทีพูดละคำสองคำก็สิปิดละจ้ามื้อนี้ นี่ก็ย่านมันโดนโพดจ้า ย่านคนเบื่อ ว่าต้อง อย่าเพิ่งเซาติดตามเด้อจ้า <laughs> น้องเนยสิเฮ็ดลงเรื่อยๆ จ้า อันมื้อใดน้องเนยบ่ได้ลงแต่ว่าน้องเนยแบบติดงานจ้ะ ช่วงนี้งาน ไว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  ให้เจ้าจัดการเลย มาจากคำสุดท้าย อ่ะ บ่โดนรอดีรอเลย
ปิดคลิปเลยแม่
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งปิด
ไปกินสุดท้ายก่อนสิ เอ้า
คือแม่บอก
มันเป็นหยัง แม่ทนได้
เอื้อนสีทนได้นี่ แม่ยิดทนได้จ้ะ แม่ทนได้นี่ก็ทนได้
โอ้
มาจากคำสุดท้าย
มีการแบ่งให้แม่พร้อมคำสุดท้าย
เอามันสุกตอนเดียวเนาะ เหลือยังบ่สุกอยู่
เอาเย็นมา
จ้ะ อู้ เย็นแฮง คำสุดท้าย บรรยากาศดีดี
มันฮ้อนเด้ลูก มันเย็นก่อน
โอ๊ย จ้า แล้วคลิปนี้มีอะไรข้อผิดพลาดแน่เนยขออภัย ณ ที่นี้จ้า คลิปนี้เนยก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยจ้า คลิปนี้ก็มักกดไลค์ กดแชร์ด้วยจ้า เจอกันหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
สวัสดีกล้อง ฟังฟัง สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ถามอีกครั้ง
สวัสดีแม่ จ้า สวัสดีแม่เด้อ
ฟัง สวัสดีท่านผู้ชม ไผงามที่สุดมื้อนี้ ไผงามสุดเลยมื้อนี้
เจ้าสวัสดีแล้วบ่ เพิ่นสิปิดคลิปอะเด้ ผู้ใดงามมาที่นี่เหลือสองคน
นั่น สองคน ผู้เก่าจ้ะ ยังผู้เก่าอยู่ บ๊ายบายจ้า
แม่เพิ่นคือเก่า